ที่เชียงใหม่นี่ดีนะครับ มีศูนย์รถเช่านะ เป็นรถไฟฟ้านะ ของค่าย GoGo เขานะ ก็ที่เชียงใหม่ก็จะมีตามมหาลัยและในเมืองนะ แหล่งท่องเที่ยวนะ ก็เขาบอกว่าจะมีเช่าเป็นจุดๆนะ โอ้ หลายสิบจุดมากนะ ตอนนี้เรามาดูแถวหน้ามหาวิทยาลัยนะ คือมช.เชียงใหม่นะครับ ก็เขาบอกว่าค่าเช่าไม่แพงนะ ก็สตาร์ทแรกก็ 20 บาท หลังจากนั้นนาทีละ 3 บาทนะ ก็สรุปแล้วชั่วโมงก็ประมาณนะ 80 นะ 80 บาทนะ ต่อประมาณชั่วโมงประมาณ 200 นะ ชั่วโมง 200 นะ ก็เห็นไหม ก็มีจุดจอดเขางี้นะ เห็นไหมฮะ ความเร็วก็ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะ ระยะทางวิ่งก็ประมาณ 40 กิโลเมตรนะครับ เขาบอกว่านะครับ แบตชาร์จเต็มนะครับนะ ก็ไปดูนะ เชียงใหม่ก็มี แต่ว่าในกรุงเทพนี่ GoGo เขามีเฉพาะในมหาวิทยาลัยที่ในกรุงเทพนะฮะ แต่เชียงใหม่เขามีจุดสำคัญจุดท่องเที่ยวทั้งหลายนะ ก็แวะมาเช่าเขาได้นะ โอ้โห สะดวกดีนะฮะ รถไฟฟ้าน่ารักน่าลุ้นเลยนะครับนะ จอดเป็นแถวๆ เห็นไหมฮะ นี่ก็หน้ามช.นะ มหาลัยเชียงใหม่นะ ขึ้นทางดอยสุเทพนะ แต่เขาวิ่งเพราะในเมืองนะ เขาก็บอกว่าให้สแกน QR code นะ เห็นไหม สแกน QR code GoGo Electric Bike ได้เลยนะครับนะฮะ น่ารักน่าลุ้นนะฮะ ก็สบายมากนะฮะ น่าใช้จริงๆนะ ไฮเทค เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหม เขาก็จะมีทุกอย่างให้นะ หมวกกันน็อกให้ด้วยนะ สามารถเช่าเขาได้เลยนะ อุดหนุนเขาได้ GoGo นะครับ ที่เชียงใหม่เนาะ มีหลายที่นะ สัก 50 ที่ได้ไหม จุดเช่าเราอะได้อยู่เนาะ ประมาณสัก 50 ที่ได้เนาะ อุดหนุนเขานะครับ GoGo นะครับ